สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรวิทย์แก้ววิเชียร
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัครพรสุขศรี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรายุผิวนวล
รายงานเรื่องน้ำยาซักผ้า
อุปกรณ์การทำ 1 สีฟ้า 2 หัวน้ำหอม 3 ผงข้น 4 ผงฟอง
วิธีการทำน้ำยาซักผ้า 1. นำหัวน้ำ ละลายในน้ำสะอาด 2. ค่อยๆเทผงฟองคนให้เข้ากัน 3. เติมน้ำหอม 4. ค่อยๆเติมผงข้นทีละน้อย กวนไปเรื่อยๆจนได้ความหนืดตามต้องการ
ผมขอขอบคุณครับ
ช่วยกันดูช่วยกันทำ
น้ำยาซักผ้าตราโฮเด้งครับ
โอเค